รวยหลายพ่อเฒ่า
จุดไหลก็รวยหลาย
มี
อืม
บุญบารมีหลาย
แม่นแม่นแม่น
ที่นี่ก็ส่งพลังไปดัน
นั่นเลย
ไปถึงฟินแลนด์
แม่นแม่น
เนาะเอาหลายๆเลยเอาสัก90 ดอก
อืมนั่นแหละนั่นแหละ
เอาหมดเลย
อืม
เอาหมดเลย
เขา
จะดังๆเนาะอยากดังเนาะ
อยากดัง
ดัง
อยากดังก็ได้ซื้อประทัดมา
ปัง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 เลยเนาะ อันนี้คือเรากินหัวหมูจ้ะกินเด่นพ่อเฒ่าเนาะ น้ำจิ้มน้ำจิ้ม กินจะได้โชคดีอะ
อันเป็นขวดแล้วลงมา
แต่ว่าน้ำจิ้ม จืดจังหน่อยอ่ะ
นี่แม่
ใส่น้ำปลาเนาะ
มาแค่สองขวดนะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับ Pinja อีกแล้วนะคะ วันนี้ Pinja กับแม่กลับมาจากประเทศฟินแลนด์ค่ะ เราจะมา ไหว้พ่อเฒ่าจ้ะภาษาบาทเองก็คือมาบอกพ่อเฒ่าจ้ะ ที่บ้านใครเป็นเหมือนกันไหมนะ ไม่รู้ว่าภาคอื่นเป็นหรือเปล่าแต่ภาคอีสานหรือว่าเขตบ้าน Pinja อยู่โคราชนะคะเวลาที่เราไปอยู่เมืองนอกมานานๆจะกลับบ้านหรือไปทำงานไกลๆนะคะต่างจังหวัดไกลๆถ้ามีโอกาสได้กลับมาบ้านในหมู่บ้านเราจะมีศาลพ่อเฒ่าศาลตาปู่เนาะเองก็มาบอกพ่อเฒ่าจ้ะว่าเองกลับมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาขอพรจ้ะให้ เราโชคดีมีชัยนะคะแล้วก็ให้ร่ำรวยแบบนี้นะจ๊ะก็เดี๋ยว Pinja จะพามาดูว่ามีอะไรบ้างนะคะที่ เราเอามาไหว้พ่อเฒ่าค่ะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำเปล่านะคะ แล้วก็มีน้ำอัดลมมีเบียร์มีผลไม้นะคะผลไม้มีกี่อย่างแม่ผลไม้มีกี่อย่าง ทั้งหมดกี่อย่างต้องเอากี่อย่าง7 อย่างนะคะมีผลไม้7 อย่างมีกล้วยนะคะมีอะไรมั่งมีส้ม มีสาลี่มีของหวานมีสับปะรดมีมะพร้าวนะคะทุกคนเนาะและที่สำคัญเลยนี่ก็คือหัวหมูจ้ะหัวหมู โอ้นี่ค่ะเราจะมาไหว้หัวหมูกันนะคะ มีบ้านใครทำเหมือนกันบ้างหรือเปล่า นะคะก็เอาหัวหมูมาไหว้พ่อเฒ่าจ้ะ เนาะมีธูปเทียนนะคะจะมีธูปเทียนด้วยเนาะ ก็นี่นะคะเป็นพ่อเฒ่าของหมู่บ้านค่ะ เป็นความเชื่อของระหว่าง บุคคลนะคะ ก็
แล้วก็เอาจานมาเอาสับปะรดเอาอะไรขึ้นมาทุกอย่าง
ถ้าเกิดใครที่ร่ำรวยถูกหวยหรือว่า ทำงานเฮงเฮงรวยๆอย่างเงี้ยค่ะกิจการดีๆบางคนก็ซื้อช้างมาไว้ให้กับพ่อเฒ่าค่ะ
เอาสับปะรดเอาไอ้มาแจก ป่าจับดู
Pinja ก็มีนะ Pinja ก็มีน่าจะ Pinja ซื้อช้างหรือไก่เนี่ยแหละไก่โน่นของ
เอานี่ลงไปได้ละ
Pinja นะคะ ของ Pinja ตั้งแต่สมัยที่
ไปขึ้นมา
Pinja สร้างบ้านใหม่ๆค่ะ
มีดเอามาไหมนี่ มาอึ้งมาช่วยป่าจับดู
นี่คือศาลพ่อเฒ่าศาลตะปู่ที่บ้าน
แล้วก็น้ำหวงน้ำหวานน่ะเอาขึ้นมา เบียร์เบอร์เราโลน่ะ มีจับ
นี่แล้วก็จะทำพิธีนะคะทำพิธีไหว้ค่ะทุกคน
โอ้ใช่ไม่น่าไปเรื่อง ไปเดินไปดู
นี่ค่ะเราก็
เดินไป
จะจัดผลไม้นะคะแล้วก็ของหวาน
เดินไปต้นบอกแม่บอกว่าไงแม่ หวาน ไงเขาหัวหมอ คือเขาว่าเหมาะ
อ๋อมีข้าวหัวหมอด้วย มีของหวานมีข้าวหัวหมอเนาะ
ไปนั่นนี่ก็ได้ไอ้หมูนั้นมาไปนี่ก็ได้ไอ้นั่น
ผลไม้
ไปมีจานอีกอยู่ แจกไปได้เอาผลไม้ไปนี่ก็ได้เออ อืม
อันนี้คืออะไรยา
ยามาให้พ่อเฒ่า
อ๋อ
เอามาให้ มาพ่อเฒ่าเนี่ยได้มาทางพ่อเฒ่าต้องกินยาเลยลูก
อ๋อ อ๋อ
มาทางพ่อเฒ่านั่นต้องกินยา
ต้องเอาหญ้า มาให้
เอามะพร้าว
ทุกคนทีนี้ก็เดี๋ยว Pinja จะมาเอาหญ้านะคะเพราะว่าความเชื่อก็คือเราจะต้องเอาหญ้าไปให้ ช้างม้าอะไรของพ่อเฒ่าที่ว่าอยู่ในบ้านเนาะมาเดี๋ยวเรามาเก็บหญ้ากันแล้วเราก็จะเอาหญ้าไปขอพรนะคะว่าเราอยากได้อะไร Pinja อาจจะอยากได้บ้านหลังใหญ่ๆอีกสักหลังหนึ่ง <laughs> อยากได้รถอยากได้เงินทองเยอะๆอยากมีเขาเรียกอะไรธุรกิจการงานที่ดีนะคะ อยากมีคนรักคนชอบ Pinja เยอะๆอยากให้มีคนนับหน้าถือตาอะไรก็แล้วแต่ค่ะป่ะเดี๋ยวเราไปเก็บหญ้ากันนะคะ
แค่นี้
<laughs> ทุกคนทำไมมันเหนียวจังเลยอ่ะ อุ้ย เดี๋ยวเราไปนั่นตัดกันอีกทีหนึ่งไหมอ่ะมันเหนียวมากเลยอ่ะหนึ่งแล้วนะคะเขาบอกให้เอา9ใช่ไหม นี่ ให้เอา9นะคะทุกคน2แล้วเนาะ มา 3 4นะคะ 4แล้ว อะไรดีอะ เอานี้ดีกว่า <laughs> 5อันนี้ยากคนละแบบเนาะแต่ว่าไม่เป็นไร 5แล้วเนาะ ต่อไป 6 1 2 3 4 5 6แล้วเนาะ ทุกคนตอนนี้ก็ครบ9แล้วนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 ครบ9แล้วนะคะแล้วเราก็จะไปไหว้ขอพรกันค่ะ ตาม Pinja มาเลย อันนี้ก็คือเป็นพ่อเฒ่าผู้ใหญ่ผู้โตในหมู่บ้านค่ะจะเป็นคนมาบอกให้เนาะ เดี๋ยวเรามาดู พิธีกรรมกันทุกคน
เกิดมานานแล้วก็เฒ่าทันแหละที่อยากให้ละ ดอกไม้อันนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสาธุสาธุ อาเกกาเมสรุเปสิริตเตเอาสิ่งเท่าคุณเท่าคง เทวดารักทั้งหลายปรักษา อันนี้เด้อ
ปุยมันมาไอ้ปุยมาตะนอกแล้วก็นั่งใหญ่
ลูกหลานเขาเอามา คารวะ
แล้วก็ฉัน
แล้วก็ มีแต่ลูกแต่หลานบ้านนี้แหละ
ดู
ลูก หลานบ้านนี้เขาเอามาคารวะเขา เอามาให้อยู่ให้กินพ่อเฒ่า เฒ่าดำเฒ่ากิ่งเฒ่าคุณเฒ่าคง มาหลับรู้หลับเพชรก็ลูกก็หลานเด้อมากินมาใจมาจมมาโจกมาโรคหมดไป อยู่เย็นเป็นสุขอยู่สนุกสบายเสียเดียวปกปักรักษาลูกในบ้านวันในสวน มาชมมาเชย เข้ามาให้อยู่ให้กิน โอ้เต็มขนาดบาดใจเลยผลไม้หลากใหม่ ของมึนของเมาของหวานของข้าว
เอมีเพลง
อายุ ดีมีทุกข์หมดทุกข์หมดโศกนะ อย่ามีโรคอย่ามีภัย
เออ
มันจะยาไหมพ่อเฒ่า
ใส่
ตานี่ยา
ปกป้องคุ้มครอง ลูกในบ้านวันในสวน ชมมาเชย คุ้มขังวังล้อม
ให้ฉันไอ้
ก็เท้าดำเนี่ยแกหาย สี่งวดแล้วเนี่ยที่ตามมา อย่างของเจ้าแอด เห็นเลข50เห็นเลขเก่าอยู่ตรงนี้ 50 อยู่ตรงนี้
ขอลูกขอเอา
ขอแล้วให้
แล้วขึ้น
คนติดตามหลายๆใน YouTube และในเพจ
เลข 50 แต่ว่าตาก็มีสื่อว่าลืมสื่อ
อืม
ไอแอดเจ้าแอดถ้วยปุ๋ยมันถูก200 ที่มันมาเลี้ยงกัน
นั่น อืม
พอที่หลังเนี่ย ไอ้นั้นมาเลี้ยง ไอ้ใหญ่เนี่ยมันมาเลี้ยง อีชุดออก เลขล่างออก หนึ่งอะไร17โอ้14นั่น14น่ะเห็นเลข411
อืม อื
เออ
ม
มันออก14
เออ
แต่ว่าถ้าใครแลเห็นตัวไหนก็จดไว้เด้อ
ที่เนี่ย ที่
ก็คือขอกันนี่แหละได้รางวัลที่หนึ่งเลย
ตาก็มาบอกไงก็ เห็น 411 มันออก41เนี่ย
อ่า
มันออก41เลขหลัง
เนาะ ดีเด้
เห็น411
โอ้ยพอเท้าบานเองให้กินวังไปขอวีซ่าวังนี่ก็มาขอพอเท้าดิตอนแรก
ได้ตัว
โอ้ได้เจนเนาะ
นานมินี่ พอเท้าไปเต้นด้วยโอกากวันเดียวได้เลย
เออ
เป็นอย่างนั้นพอเท้า
อันมันเลขเก่าอยู่ตรงนี้
ตอนนี้ทุกคนก็คือเราจะให้
มันออกเก่า 50 เนี่ยนี่นะ
พ่อเฒ่าเนาะให้พ่อเฒ่าบ้านนี่คือกินก่อน
แอดไม่ซื้อแล้วเก่า50 มัน
ตอนนี้ที่เรายังอยู่เฉยๆคือเรารอให้
แอดไม่เห็นเลขเก่าแล้วแต่ว่าตาเห็น
ธูปให้เทียนดับก่อนก็คือพ่อเฒ่ากิน
แอดเห็นแต่เลข 50 มันไปซื้อ50ถูก
ไปก่อนนะคะ
อืม
ตาลืมซื้อ
แล้วหลังจากนั้นก็ทุกคนก็ทยอยเข้ามาขอพรกันนะคะ
อืม
และของพวกนี้ที่เราไหว้เราก็สามารถเอาไปกินได้นะคะก็กินที่นี่แหละไม่ได้ไปกินที่บ้านนะกินที่นี่แหละค่ะ
โอ้ย แน่นอนจะนอนของเท้าดำนี่
เนาะ
วายของ
แล้วก็ชวน
พอเท้าบ้านเอง
พี่น้อง รอบๆบ้านเราครอบครัวเรามากินค่ะ
ให้สองทีสามทีแล้วคือลูก
<laughs> น้ำลายไหล หิว
พ่อ
หิวเข่า
คนมีแต่กำบังคือเขาว่าเลย
ยายหิวแล้วจ้ะต้องรอพ่อเฒ่ากินก่อนนะจ้ะ
วันที่หนึ่งก็โอ้ย
เป็นวัดจ้ะ
ดีใจกับมัน นี่ก็เสียงบอกว่าเท่านี่ในบ้านนี่ก็ที่ให้พวกฉันตุยได้เลยเนี่ย
ยังว่า
ยังฉันไม่รู้เลยว่าที่ฉันให้จีปุ๋ยอีนางใหญ่ให้จีไก่อีน้อย
เดี๋ยววันนี้เอาพ่อเฒ่าไปออก YouTube เดี๋ยวออกเพจ
ว้ายชอบโพดแต่ปะเท้านี่ก่อนที่ว่ามึงซื้อช้างมาให้นั่นแกให้กินไม่ใช่น้อยๆ
พ่อเฒ่า ใช่ก็ไก่
ให้กินเป็นล้านเลยเนี่ย
สารก็ไก่
คนไหนมีโชคมีลาภให้เขาได้ประเทศของเราเอ้ย
พอเท้าแกให้คอยขอเด้อลูกเด้อ
คนไหนเขามีดวงมีดาว
ได้แน่นอนพอเท้านี่ยังชัวร์เลย
อืม
มีโชคมีลาภก็ไม่แม่นลูกสาวมึงนะคนหนึ่งไปจีไปได้ผัวมึงน่ะ
ฝรั่งก็อีนี่เลยนี่
นี่เนี่ย
คนนี้เนี่ย
อีนี่เลยเด้
จ้ะ
นี่นะ
นี่เลยเด้ที่มันมาบอกแหละก็อีนี่สองคนนี่
นี่นะ
จ้ะ
มีสองคนเนี่ย
จ้ะ
ลูกสาวสองคนกับลูกชายคนหนึ่งก็ไอ้เบิร์ดนั่นเด้
ก็ถึงว่าเนี่ยกูก็จำได้อยู่แล้วกูว่ามึงมีลูก
ไอ้คนทำกระจก ก็ที่อีตุนมันติดตามที่อีนั่นมันติดตามที่ในเพจนั่นน่ะ
กูว่ามึงมีลูกผู้หญิงสองคนน่ะเนาะ
ที่ในเพจใน TikTok นี่แหละอีคนนี้แหละ
นั่นเด้
เออ
มัน ไปอยู่มันก็อยู่เมืองนอกนี่
ไปอยู่เมืองนอกอ่ะ
จ้าอยู่เมืองนอกกับมาได้แค่10 วันหนึ่งดอก
มาได้ 10 วัน
เนี่ย
มาดูปลาไหลด้าปลาไหลมีหอย
เออ
อะไรไม่สบาย
สบาย
โอ้เนี่ยเพิ่งจะมาเนี่ย
เพิ่งแต่มาแต่ผัวไม่ได้มาผัวจะมาปีใหม่ก็
จ้าเพิ่งมา
อยู่ไปเถอะลูกหาอยู่หากินไป
ลูก
คือไหนก็คือกันแหละมีเงินมีทองใส่อยู่ไปเถอะ
คือกันแหละ
จ้า
มีเจ็บมีไข้ก็
ให้แต่แข็งแรงเนาะ
อยู่ไป
ให้แต่แข็งแรงก็ดีแค่นั้นแหละ
ยังเขา
ตอนนี้ก็เทียนใกล้จะดับแล้วนะคะ
ที่ดาอยู่ไกลๆชัยภูมิ
ตอนกลับคอยซื้อลูก
นี่ก็เอาบุหรี่เอายาให้กับพ่อเฒ่า สูบ เห็นไหม
พ่อเฒ่าเอ้ยฉันไอ้ไก่ยินอยู่นี่เด้อ เออพ่อเฒ่ารู้แล้วเห็นอยู่หรอก
แม่วางฝ่ายแดงมึงมันก็ออกเนาะ
นี่ก็ออก
โอ้
ไป
เสร็จแล้ว
ตอนนี้ก็เทียน
เอ็งจะกินไหนบอก
จะดับแล้วนะคะ
อ่ะมาช่วยกันยกมาช่วยกันยก
ก็จะเอาของลงไป
อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะเด็กน้อยมารับหน่อยจ้า
ฟ้านะยาย
ตาจะลงได้
ยาย
เออยกไป
ฟ้า
ลูกไปกินลูกกินลูก กินเลย
แกกินหัวหมูได้ปะปาดหัวหมูให้แกได้ปะ เราขาวเราขาว เออเราขาวนะเอา เอา ปอยกไปลูก เอามะพร้าวออกแล้วก็ซอยหมูใส่นี่ เออกินได้ปะโท
ของพวกนี้ที่เราไหว้แล้วเราก็สามารถเอามากินได้นะทุกคน
ปาดเลยปาดไปจานเลย
ก็เดี๋ยวก็สลับกันขึ้นไปนะคะ ไปไหว้ไปขอพร
รอมีมีดด้วยไปแก้วที่กินไอ้มัน
กินหัวหมูนี่แหละ
กินหัวหมูแนวคนก็มีปาดสักทีนะ
อ้าวบ่แม่นคนบ่นี่
ซอยเลย
กระต่าย กระต่ายปาด
ซอยเลยซอยเลย
หัวหมู หัวหมูนี่อร่อยมากเลยนะทุกคน นะน้ำจิ้ม มา แต่ Pinja จะกินให้ดูนะคะทุกคน อันนี้คือเรากินหัวหมูจ้ะกินเด่นพอเท่าเนาะ นี่ น้ำจิ้มน้ำจิ้ม เนี่ยค่ะ
เออต้องให้แม่
กินจะได้โชคดีอ่ะ
อันเป็นขวดแล้วลงมา
แต่วันน้ำจิ้ม จืดจังหน่อยอ่ะ
แล้ว
ใส่น้ำปลาเนาะ
มาแค่2 ขวดนะคือแม่มาตั้ง4 ขวด
โอ้อันนี้หูหมู
อ้าวไม่เช้าให้เอาน้ำมา4 ขวดเลยมา2 ขวดจ่อย
อันนี้คือหู
ในรถในรถ
สี่ขวดแต่ไม่รู้คุยเอาไปแล้ว
เสียงดังจังหน่อยด้วยจ้ะเพราะว่าเขาแย่งกันคุยที่นี่
ไม่เช้าแม่ให้เอาน้ำมา4 ขวดทำไมลงมากัน2 ขวด
<laughs> อืม อร่อยค่ะทุกคน อืม รวยหลายพอเท่า
จุดไหลก็รวยไหล
มี
อืม
บุญบารมีหลาย
แม่นแม่นแม่น
ที่นี่ก็ส่งพลังไปดัน
นั่นเลย
ไปถึงฟินแลนด์
แม่นแม่น
เนาะเอาหลายๆเลยเอาสัก90 ดอก
อืมนั่นแหละนั่นแหละ
เอาหมดเลย
อืม
<laughs> เอาหมดเลย
เขา
จะดังๆเนาะอยากดังเนาะ
อยากดัง
ดัง
อยากดังก็ได้ซื้อประทัดมา
ปัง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 เลยเนาะ
เดี๋ยวแนวไหน ก็ได้เบียร์เอ้ย
นี่เลยครับเบียร์นี่
เอา
แต่ว่าเบียร์มาเนี่ย
ก็ไม่เอาไอ้นั่นก็ทำงานแล้วก็น้ำแข็งกันซักน้ำแข็งใส่กระทั่ว อันนี้เย็นอยู่เอ้ยไก่ ไก่ ฮะ ถูกกินบ้านไหนเดี๋ยวเออ
ขายหมดขายหมด
กินโชคกินบ้านให้หนึ่งว่าเออ
อีกไปแล้ว
70ก็ไปได้70ก็ไปเต็มไปเราไปเที่ยว กูก็เลยวิ่งมาเนี่ยเลย กินสมองหมูกว่าสมองหน่อยคือกัน โอ้ย
ทำงานให้ตำรวจมันตำรวจมัน เอาตำรวจมาตรงนี้วาง
เนี่ยไอ้นี่มันมีกินไอ้เนาะมันกินแต่กล้วยเดียว กล้วย ทานใหญ่ พี่พ่อน มากินไอ้พี่จุ มันกินสปายนี่ เนี่ย
ถูก ถูกโชคดีจริงๆนะ
นี่นี่โชคดีจริงๆแต่แกเป่าหัวให้จริง
แกหมา
อย่างศักดิ์สิทธิ์เลย
ซักไหม ซักแต่แค่ซิปเลย
โอเคค่ะ ทุกคนวันนี้ก็เราก็ไหว้กันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กินกันหมดแล้วจ้ะเนาะหัวหมูก็กินหมดแล้วไม่ว่าจะดื่มเหล้าดื่ม นั่นแหละ ดื่มน้ำอัดลมที่เราเอามาก็เรียบร้อย แต่ถ้าเกิดไม่หมดก็สามารถเอากลับได้นะคะ วันนี้ก็คลิปนี้ขอฝากแค่นี้ก่อน ถ้าเกิดบ้านไหนที่ทำเหมือนกันกับบ้าน Pinja ก็คอมเมนต์กันมาได้เลย หรือว่าถ้าใครไม่เคยเห็นอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถคอมเมนต์ถามกันเข้ามาได้เลยค่ะ คลิปนี้อย่าลืมฝากแชร์ไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยค่ะ บ๊ายบาย ได้หลายหลานเลยเด้อให้คนติดตามหลายเด้อสาธุเอาพ่อเฒ่าไปออก โซเชียลมีเดียเด้อพ่อเฒ่าใครด่ามาพ่อเฒ่าก็ด่ามันเลย <laughs>